หลังจากที่ช่วงเวลาผ่านไป 10 ปีแล้ว หลายคนก็น่าจะพูดถึงรถ PPV จากแบรนด์เจ้าตลาด ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงในไทยอย่างต่อเนื่อง แม้แต่โมเดลก็เริ่มเข้าสู่ปลายอายุตลาดแล้ว และจะยังลากขายโฉมนี้ต่อไป เพราะมีข่าวมาว่าจะมีรุ่นใหม่โฉม Next Generation ในต้นปีหน้า แต่ก่อนที่จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ ในคลิปนี้จะขอพูดถึงเกี่ยวกับ Toyota Fortuner โฉมที่ 2 หรือโฉมปัจจุบัน แต่จะเป็นรุ่นโฉมปี 2015 ที่ Fortuner ในโฉมนี้มีอายุทำตลาดครบ 10 ปีเต็มอย่างเป็นทางการในไทย ที่หลากหลายเต็มไปด้วยเรื่องราวความทรงจำ และเกิดอะไรขึ้นบ้างใน Fortuner โฉมนี้ จนกลายเป็นรถ PPV ที่เป็นขวัญใจคนไทย เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกัน ครบรอบ 10 ปีอย่างเป็นทางการสำหรับรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ยอดนิยมที่ขึ้นเป็นแชมป์อันดับหนึ่งมาหลายปีอย่าง Toyota Fortuner ในรูปโฉมเจเนอเรชันที่ 2 หลังจากสานต่อโฉมแรกในปี 2004 ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์พลิกโลกยนตกรรมของรถ PPV ที่ถูกเปลี่ยนโฉมใหม่หมดในทุกมิติ ภายใต้โครงสร้างตัวถังจากรุ่นเดิม แม้แต่การออกแบบรูปโฉมภายนอกภายในที่ยกระดับความแตกต่างจากรถกระบะไปอย่างสิ้นเชิง สร้างความฮือฮาและให้การตอบรับอย่างท่วมท้นในวงการรถ PPV ได้อยู่ไม่น้อยณเวลานั้น และในการเปิดตัว Fortuner โฉมที่ 2 นี้มาในช่วงที่ Mitsubishi กำลังจะเปิดตัว All New Pajero Sport โฉมใหม่อยู่พอดี และถือว่ามาในช่วงไล่เลี่ยกันอยู่พอสมควรในช่วงกลางปี 2015 แต่จากที่ All New Pajero Sport ยังไม่พร้อมส่งมอบในกลางปี แต่ Fortuner เริ่มส่งมอบได้ทันที หลังจากเปิดตัวทำให้ Fortuner ใหม่ สามารถทำยอดขายออกมาได้อย่างถล่มทลาย และส่วนกระแส Pajero ใหม่ไปอย่างทันควัน แต่ก่อนที่จะมีการเปิดตัว Fortuner โฉมใหม่ ก็ทำให้หลายคนเริ่มติดตามและให้ความสนใจเกี่ยวกับรถรุ่นนี้เป็นอย่างมาก ก็แน่นอนว่า Fortuner เป็นรถที่ยอดนิยม และเป็นกระแสต่อเนื่องจากยอดขายที่ติดต่อกันเป็นอันดับหนึ่งในไทย จนทำให้มีภาพหลุดของรถรุ่นนี้ออกมาต่อเนื่อง แต่ก็ยังไม่สามารถให้เผยแพร่ภาพหลุดได้ จนกว่ารถจะเปิดตัว จนเป็นกระแสไปในข้ามวันข้ามคืน ซึ่งในวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2558 ก็ได้เวลาที่จะเริ่มปล่อย All New Fortuner โฉมใหม่ออกมาให้เห็นผ่านสื่อสาธารณชนได้เสียที และเปิดตัวก่อนใครเป็นครั้งแรกในโลก ที่เซ็นทาราแกรนด์หรือเซ็นทรัลวอริสและพร้อมเริ่มส่งมอบได้ทันทีในวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดย Fortuner ในร่างใหม่เจเนอเรชันใหม่ ถือว่าพยายามปรับบุคลิก character ของรถ PPV ให้ฉีกต่างจากรุ่นเดิมออกไปให้หมด ที่ยังคงมีกลิ่นอายความเป็นรุ่นเดิมกันอยู่บ้าง โดยเฉพาะในส่วนแชสซีและโครงสร้างตัวถังยังคงใช้ร่วมกันกับรุ่นเดิมเป็นบางส่วน แต่นำมาต่อยอดและมาปรับปรุงใหม่กันอีกรอบ แต่ในส่วนของเครื่องยนต์และงานออกแบบภายนอกและภายในที่จะออกแบบใหม่หมด แต่การจัดวางตำแหน่งอุปกรณ์ยังเทียบเคียงกับของเดิม ขยายความยาวและความกว้างของตัวรถมากขึ้นอีกเล็กน้อย และวางเป้ายอดขายของรถรุ่นนี้ไว้ที่ 2,600 คันต่อเดือนถือว่าเป็นเป้าที่โหดและท้าทายในช่วงที่สถานการณ์ยอดขายรถยนต์ที่ดูไม่ค่อยจะสู้ดีนักในตอนนั้น แต่ Fortuner โฉมใหม่สามารถทำยอดขายพุ่งออกมาได้เกินเป้า และมีคนที่จองรถ Fortuner รุ่นนี้ไปอย่างถล่มทลายโดยในเดือนสิงหาคมทำยอดขายไปได้ 2,000 กว่าคัน ก่อนที่ปาเจโร่จะเริ่มส่งมอบในเดือนตุลาคม และยังสามารถทำยอดขายได้มากถึง 6,671 คันติดเป็นอันดับหนึ่งในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนที่ Fortuner โฉมที่ 2 ทำยอดขายได้สูงสุดในประวัติการหลังจากเปิดตัว แม้แต่เป็นช่วงที่ปาเจโร่ใหม่ก็มีกระแสมาแรงจนติดอันดับ 2 รองแชมป์ในจังหวะเดียวกัน ไม่แปลกที่โตโยต้าจะกล้าตั้งเป้ายอดขายไว้เยอะขนาดนี้ จนสามารถทำยอดขายของ Fortuner ใหม่ได้อย่างประสบความสำเร็จเกินเป้าหมาย เป็นเพราะการวางตำแหน่ง positioning ของรถรุ่นนี้ เริ่มไปเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ดูพรีเมียมขึ้น และดูวัยรุ่นขึ้น จาก Fortuner โฉมเดิมที่พยายามสร้างรถให้ดูเป็นกลุ่มวัยกลางคนจนถึงผู้ใหญ่ไปซะมากกว่า ดูได้จากการออกแบบดีไซน์ภายนอกที่ดูให้ฉีกแนวไปจากรถกระบะไปอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่งานออกแบบด้านหน้าที่จะออกแบบใหม่หมดที่กระจังหน้าและกันชนหน้าจะออกแบบใหม่หมด แต่ในส่วนซี่ของแนวกระจังจะมีแบบ 3 ชั้น คล้ายๆกับกระบะรีโวตามเดิม ชุดไฟหน้าและเปลือกกันชนหน้าไม่สามารถใช้ร่วมกันกับรีโวได้เลย แต่ถ้าในเรื่องความสว่างของไฟหน้า หลายคนน่าจะเคยมีเรื่องดราม่าว่า ไฟแยงตา หรือสว่างจนเกินไปในโฉมนี้ ส่วนเส้นสายด้านข้างที่จะลากเส้นขอบประตู จากหน้าและหยักขึ้นที่เสาซีอีกเล็กน้อยลากยาวไป จนถึงกระจกหลัง จึงทำให้รถดูสะดุดตา และดูแปลกใหม่กว่า PPV ในค่ายเดียวกัน แม้แต่ภายในห้องโดยสารก็จะออกแบบใหม่หมดให้แตกต่างกว่ากระบะรีโวด้วยเช่นกัน แต่ในส่วนช่องแอร์หน้าปัดพวงมาลัย และคอนโซลเกียร์ยังสามารถใช้ร่วมกันตามปกติ โดยสำหรับการออกแบบงานตกแต่งในส่วนแผงประตู และคอนโซลหน้าจะออกแบบใหม่ พร้อมยังเพิ่มงานวัสดุหุ้มหนัง soft touch ไปยังจุดต่างๆของภายในเยอะกว่าของกระบะไปชัดเจน ที่กระบะรีโวกลับเป็นวัสดุพลาสติกแข็ง แต่จะตกแต่งเย็บคล้ายๆกับหุ้มหนัง และพิเศษไปมากกว่านั้นกับโทนภายในห้องโดยสารที่จะมีโทนสีพิเศษอย่างสีน้ำตาล เหลือง หรือเรียกว่าสีครีมชามัว ถือว่าสร้างความแตกต่างให้กับวงการรถ PPV ค่ายอื่นอย่างชัดเจนในตอนนั้นที่จะมีแค่โทนสีดำและสีเบจเท่านั้น ซึ่งในการตกแต่งภายในสีพิเศษนี้ ก็ต้องการทำให้รถมีความ luxury มากขึ้น โดยภายในโทนน้ำตาลชามัวมักจะหาได้จากรถยุโรป หรือรถหรูๆในหลายๆ รุ่น และโทนสีเองกับคล้ายๆโทนภายในของคัมรี่ตัวใหม่ไปซะงั้น สำหรับภายในห้องโดยสารของ Fortuner โฉมนี้นอกจากจะใช้โทนสีที่ดูหรูหรากว่ารุ่นเดิมแล้ว ถ้าสังเกตที่ตัวแผงตกแต่งคอนโซลหน้าจะไม่ใช้วัสดุที่เป็นลายไม้ ซึ่งจะเหลือแค่ไม่กี่จุดเท่านั้น โดยเฉพาะพวงมาลัย และฐานเกียร์ที่จะยังใช้ลายไม้อยู่ สำหรับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นครั้งแรกที่ Fortuner ในโฉมนี้ จะหันมาใช้ระบบขับ 4 แบบ Part Time หรือในชื่อใหม่ที่เรียกว่าระบบ Sigma 4 ซึ่งหลายคนมักจะเข้าใจว่า Sigma 4 มันอาจจะเป็นระบบขับ 4 Full Time ที่น่าจะเอาคุณสมบัติขับ 4 ของ Land Cruiser มาแน่ ๆ แต่แท้จริงแล้วกลับเป็นแค่ระบบขับ 4 แบบ Part Time ที่ใช้ในกระบะไฮลักซ์ตามเดิม เปลี่ยนไปจาก Fortuner โฉมก่อนที่เป็นระบบ Full Time ส่วนเครื่องยนต์ก็จะหันไปใช้ตระกูล GD แบบเดียวกับ Hilux Revo หลังจากใช้เครื่องรหัส KD ตั้งแต่ Sport Rider จุดเด่นที่ล้ำสมัยในโฉมนี้ คือประตูท้ายที่จะเปิดปิดด้วยไฟฟ้า ซึ่ง Fortuner ให้ตามมาหลัง Ford Everest ที่มีมาให้เป็นครั้งแรกในปีเดียวกัน และครั้งแรกกับถุงลมนิรภัยที่ให้มาทั้งหมด 7 ตำแหน่งรอบคัน แต่สำหรับ Fortuner โฉมที่ 2 นี้ ก็ยังมีออปชั่นบางจุดที่น่าเสียดาย โดยยังไม่มีระบบ ADAS ติดตั้งมาให้ ซึ่ง Pajero Sport จะนำระบบนี้ใส่ออปชันนี้มาให้ก่อนเป็นครั้งแรก เบาะแถว 3 ในโฉมนี้ยังใช้รูปแบบพับแขวนข้างเหมือนโฉมเดิม จุดนี้น่าจะเป็นจุดด้อยที่หลายคนมักจะบ่นถึงจุดนี้ หลายคนบอกยังสู้ค่ายอื่นไม่ได้ สำหรับ Toyota Fortuner โฉมที่ 2 รถ PPV ที่มาพร้อมกับร่างใหม่หมดที่ฉีกภาพลักษณ์เดิมๆ จากรถกระบะออกไปค่อนข้างเยอะ พอสมควรโดยการออกแบบภายนอก และภายในที่ดูมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และการตกแต่งภายในที่ดูพรีเมียมให้ความหรูหราขึ้น จนเริ่มใกล้จะขึ้นชั้นรถ SUV ยุโรปมากขึ้น ถือว่าฉีกภาพจำจาก Fortuner โฉมเดิมออกไป ที่ยังคงมีกลิ่นอายความเป็นรุ่นเดิมกันอยู่บ้าง และในช่วงครึ่งหลังของปี 2015 นั้น ถือว่าเป็นช่วงที่รถ PPV รุ่นใหม่ก็ทยอยเปิดตัวติดต่อกันหลายๆ รุ่น โดยเฉพาะ Ford Everest และ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นใหม่ การมาของ Fortuner ใหม่ในช่วงนั้น ถือว่ามาได้ถูกเวลาพอดีพร้อม เปิดตัวตัดหน้า Pajero ใหม่ในช่วงเดือนกรกฎาคมไปสักก่อน ก่อนที่ Pajero ใหม่จะเปิดตัวในเดือนสิงหาคม ถึงแม้ว่าสถานการณ์ยอดขายที่อยู่ในช่วงหดตัว แต่โตโยต้าทำถึงด้วยการตั้งเป้ายอดขายไว้ที่ 2,600 คันต่อเดือน จนสามารถสร้างยอดขาย Fortuner โฉมนี้ได้อย่างถล่มทลายตั้งแต่เปิดตัวตามติดปาเจโร่ใหม่ในเดือนสุดท้ายของปี จนยังสามารถครองแชมป์ยอดขายติดเป็นอันดับหนึ่งได้ตามเดิม ถึงแม้ว่า Fortuner จะเสียแชมป์ในเดือนพฤศจิกายน แค่เดือนเดียวเนื่องจากเริ่มส่งมอบปาเจโร่ใหม่ในช่วงก่อนหน้า Fortuner รถอเนกประสงค์ PPV จนถึงตอนนี้ยังครองใจแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าโมเดลนี้จะเข้าสู่ปลายอายุตลาดของโมเดลนี้แล้ว จากปัจจัยหลาย ๆ ด้าน ทั้งตัวเลือกรุ่นย่อยที่มีหลายรุ่นครอบคลุมทุกการใช้งาน เป็นรถที่อยู่ในภาพลักษณ์ และอยู่ในกระแสสังคม และความเชื่อมั่นของแบรนด์โตโยต้าที่ยังเหนียวแน่นเป็นอันดับต้น ๆ ของทางค่าย ไปจนถึงราคาขายต่อที่ถือว่าแข็งที่สุดในตลาดรถ PPV หลังจากที่อายุโมเดลของ Fortuner ครบ 10 ปีเต็มแล้ว ในโฉมนี้จะยังลากขายถัดไปเพราะในโฉมถัดไปจะเตรียมเปิดตัว Fortuner ใหม่ ที่จะยังเป็นรุ่น Big Minor Change หรือ Next Generation เนื่องจากในภาพหลุดของกระบะไฮลักซ์รุ่นใหม่ จะยังใช้เฟรมเดิมโครงสร้างเดิมนำมาต่อยอด อีกทั้งยังปรับปรุงช่วงล่างใหม่อีกด้วย ไม่แน่ในการปรับโฉมที่เป็น Next Generation ในลักษณะนี้ ก็อาจจะเป็น Fortuner Big Minor Change โฉม Generation ที่ 2.2 ที่ใช้โครงสร้างเดิมมาปรับปรุงใหม่ก็เป็นได้ รอดูว่าใน Fortuner รุ่น Big Minor Change ล่าสุดจะออกมาในโฉมหน้าตาแบบไหน ต้องรอจับตาในปี 2026 นี้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรของ Fortuner โฉมที่ 2 ที่ตอนนี้มีอายุครบ 10 ปีเต็ม และกำลังจะเปิดตัวโฉม Big Minor Change ในปีหน้า ลองเม้นพูดคุยกัน และอย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนจากช่องเราด้วยค่ะ